สวัสดีทุกคนนะครับผมด่วนๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟเอช นั่นเองนะครับตัวใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับผมสมัครใช้ได้จริงแน่นอนนะครับลองกดดูได้เลยนะครับสมัครได้นะครับผมทุกซิมนะครับไม่ว่าจะเป็นซิมรายเดือนหรือว่าซิมเติมเงินนั่นเองนะครับลองกดสมัครกันได้เลยนะครับผมมีทั้งหมดอยู่ที่สามตัวนะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูตัวแรกกันนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับทุกคนสำหรับเน็ตฟรีของ TrueMove นะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน สี่หนึ่งเก้าดอกจัน หก เก้าสองสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็เป็นรหัสใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะครับสามารถสมัครใช้ได้ฟรีทุกซิมนะครับได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนลองกดดูนะครับจะให้เน็ตนะครับผมมาอยู่ที่สามสิบกิกเลยนะครับทุกคนสำหรับระยะการใช้งานนะครับผมก็คืออยู่ที่หนึ่งเดือนเลยนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับทุกคนสำหรับตัวนี้นะครับมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับสมัครใช้ได้จริงด้วยนะครับทุกคนก็นะครับผม สมัครใช้ได้ทุกซิมนะครับใครที่ได้นะครับผมลองคอมเมนต์มาบอกกันดูนะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองกันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับกดดอกจัน เก้าสามห้าดอกจัน เก้าเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็ให้เน็ตมาสองกิกนะครับสามารถใช้งานได้สามสิบวันนะครับทุกคนหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับก็ลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับเดี๋ยวถัดไปนะครับทุกคนเราไปดูตัวที่สามตัวสุดท้ายกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ผมแนะนำให้กดสมัครให้ครบทุกตัวไปเลยนะครับ สุดท้ายนะครับผมกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดแปดศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตนะครับผมอยู่ที่สองกิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่เจ็ดวันนะครับทุกคนหรือว่า หนึ่งอาทิตย์นะครับผมก็ผมแนะนำนะครับทุกคนให้กดสมัครให้ครบไปเลยนะครับหวังว่าจะมีสักตัวที่ใช้ได้นะครับก็นะครับผมอัปเดตมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะครับสำหรับใครที่ได้ตัวไหนนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับผมเพราะว่าผมมีอัปเดตรหัสเน็ตฟรีแบบนี้นะครับผมทุกวันเลยนั่นเองนะครับทุกคน